สวัสดีครับ พบกับ Swift Gecko รายการที่จะพาท่านเป็นผู้เรียนรู้ที่ว่องไว ปรับตัวเก่ง ยืดหยุ่น และพัฒนาได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับวันนี้ Swift Gecko EP ที่ 1 Productivity รุ่นเก่ากำลังฆ่าชีวิตคุณอย่างเงียบๆ การเขียน To Do List เสร็จตอน 8 โมง แล้วก็เปิด Netflix ตอน 8 โมง 10 นี่หรือคือ Productivity สไตล์โบราณที่คุณเหมือนจะยุ่งทั้งวัน แต่พอตกเย็นมากลับตอบได้แค่ว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้างวะ ความจริงแล้ว สมัยก่อน To Do List คือเครื่องมือขั้นเทพของคนขยัน แต่สมัยนี้คือหลุมดำของความรู้สึกผิด Productivity แบบเดิมๆ คือการจดเยอะๆ แต่ทำได้นิดๆ คือว่า list รายการของพี่นั้นทั้งวันนี้น่ะ มันแน่นมากเลย มันอาจจะให้รู้สึกดีตอนจด แต่อาจจะเครียดลงกระเพาะ ตอนจะหมดวัน เพราะคุณไม่ได้ขาดเวลา คุณแค่เอาระบบยุคเครื่องแฟกซ์มาใช้กับสมองยุคที่โทรศัพท์สามารถสลับแอป 17 แอป ในเวลา 10 นาที อย่าลืมนะว่าสมองของเราถูกแจ้งเตือนจากมือถือมากกว่าถูกเรียกประชุมด้วยซ้ำ Productivity ที่สมองยุคใหม่ต้องการ 1. ในเมื่อความสนใจกลายเป็นต้นทุนที่แท้จริง ไม่ใช่เวลา คุณอาจจะมีเวลา 8 ชั่วโมง แต่ที่โฟกัสจริงๆ อาจมีเพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้น นั่นแปลว่าคุณมีต้นทุนเพียงแค่ 45 นาทีนะ ไม่ใช่ 8 ชั่วโมง คนยุคนี้ไม่ได้ขาดเวลาแต่ขาดสมาธิต่างหาก 2. อย่าจำให้จด แต่ต้องมีที่จดที่เดียวนะ สมองนั้นไม่ใช่ external hard drive ควรใช้ Google Keep หรือแอป Notion หรือสมุดพกเล่มเดียวก็พอ จดไว้ 5 ที่ แล้วมานั่งนึกว่าจดไว้ตรงไหน มันก็จะกลายเป็น productivity พังแบบมืออาชีพ 3. งานใหญ่ อย่าขออธิษฐาน แต่ขอให้เริ่มจากจุดเล็กๆก่อน เช่น ปีนี้จะเขียนหนังสือ แล้วไฟล์ Word ยังไม่ได้เริ่มตั้งชื่อเลย อาจจะเริ่มจากพิมพ์ชื่อไฟล์ก่อนไหม เช่น เขียนจริงไม่เบี้ยวก็ยังดีครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร 1. งานด่วนแต่ไม่มีเวลา ถ้าแบบเก่า เขียนไว้ใน list แล้วจากนั้นก็ลืม ส่วนของเวอร์ชัน Swift Gecko ให้ใส่เป็น Time Box ใน Calendar เลย 2. ไอเดียผุดขึ้นมาตอนอาบน้ำ ถ้าเป็นแบบเก่าจำไว้ก่อน เดี๋ยวคงนึกออกมั้ง ส่วนเวอร์ชัน Swift Gecko หยิบมือถือจดสั้นๆ ใน bucket เดียว 3. ต้องทำสไลด์ present ถ้าแบบเก่าวางแผนมันในหัวทั้งอาทิตย์ ส่วนเวอร์ชัน Swift Gecko ให้เปิด PowerPoint ทันที แล้วก็สร้างสไลด์ว่างๆนั่นแหละ หรือร่างเอาไว้ก่อน สรุป Swift Gecko 3 ทิปวันนี้นะครับ 1. ให้ใช้ Capture Bucket อันเดียว เช่น แอป Google Keep หรือแอป Notion 2. วางเวลาแบบ Box หรือทำเป็นกล่องๆไว้ ไม่ใช่ลิสต์รายการแบบยาวๆ แล้วก็ภาวนาให้ได้ทำ 3. เน้นเล็กและรวดเร็ว เพื่อสะสมโมเมนตัมแทนการฝันใหญ่แล้วก็จบลงด้วยความเครียด สรุปนะครับ Productivity ที่ดีไม่ได้แปลว่าต้องทำงานเยอะ แต่มันแปลว่า รู้ว่าอะไรสำคัญ และก็ลงมือได้ทันทีต่างหาก โดยใช้สมองให้น้อยลงด้วยระบบที่ฉลาดกว่า ถ้าเป้าหมายของคุณคือเหนื่อยน้อยลงแต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น งั้นอย่าเอาความขยันมาแก้ปัญหา เอาความฉลาดมาจัดระบบจะดีกว่า ถ้าคุณยังเขียนลิสต์รายการที่จะทำ12 ข้อ แล้ววันนั้นไปจบด้วยการดู Netflix 2 ตอน มันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่จะต้องเปลี่ยนวิธีใช้สมอง ไม่ใช่เพิ่มช็อตกาแฟ challenge สไตล์ตุ๊กแกฉลาดวันนี้นะครับ เขียน 3 สิ่ง รู้อยู่แล้วว่าต้องทำ แต่คุณเลี่ยงมันมาเป็นสัปดาห์ จากนั้น ลงบล็อกเวลา 30 นาทีเพื่อเริ่มทำในข้อแรกทันที ไม่ต้องพร้อม ไม่ต้องมีฤกษ์ยาม แค่เริ่มก็ชนะแล้ว ถ้าท่านชอบเนื้อหานี้ ช่วยกดไลค์และฝากติดตาม Swift Gecko ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณเรียนแบบฉลาดปรับตัวไว ตุ๊กแกยังปรับสีได้ แล้วคุณจะปรับวิธีคิดไม่ได้เลยเหรอ ขอบคุณครับ